สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมช่องดูมันทำนะครับ ทำไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผม จะมาพาพี่ๆน้องๆแถวนี้ทำกับข้าวกินกันนะครับ นี่ได้อะไรแกล้มนี่
ต้มปลา
บอ
อืม
กินข้าวแล้วบอ
ต้มไม่ต้ม กินมากินนะ
บอ
มาจากบ้านเห
บอจุดไฟดิ
ใช่
นี่นะครับเดี๋ยวพาน้อง ผมกินข้าวนะครับ ว่าทำสุกี้กินอ่ะ
อ๋อ
แต่สุกี้ด้วยหัวใจ นี่ครับ ผมจะมากินข้าวอยู่นี่แหละวันนี้
นี่
ข้างหลังไหมล่ะ พอพอจุดตรงไหนทำข้างตรงนี้หรือข้างหลัง เห็นไหมเนี่ยแขวนอันนี้แหละทำต้มเลย ทำให้พี่ๆน้องๆเขา กินกันนะ แบบได้กินของแซ่บๆบ้างนะครับ เดี๋ยวทำกันตรงนี้เลย นี่ครับ พนักงานก่อไฟครับ ชำนาญการพิเศษนะครับนี่ แล้วก็ชำนาญเรื่องเดียวด้วยครับ เอามีดไหนหั่นหมูก่อน หั่นไตรให้หมู
พี่
อืม นอนหรอกไม่
อืม
จริงๆมันก็ได้แต่แต่ตำลึงมันกลิ่นมันมันเป็นกลิ่นเอกลักษณ์เกินอ่ะ
อืม
มันต้องทำอย่างเดียวอ่ะแบบทำแบบต้มจืดตำลึงอย่างเดียวไปเลยอ่ะแล้วเธอใส่พวกอันนั้นอะไรอย่างมันอันนั้น
นั่นแหละ ปลา
อืม
พี่เก่ง หืม
เห็นก็บอกไปทำ
มานี่หน่อย
บอกไปทำไอ้ใบเ
เดี๋ยวจะลุกเลยสิ
มันจะดำยูคา
เอ๊ะ เฮ้ยได้ปลากำลังเนี่ย
อะไรนะ
ปลากำลังยาวขนาดนี้
ใช่บ่
ไอ้เรือพอจับเจ้
บ่
อืมพี่ก็เลยย่างอยู่ <laughs> นึกว่าจะถ่ายรูปมันไม่ได้ขับอะไรไปอ่ะ
บ่ โอ้เสียดาย
ไม่มีเน็ตอุ้ยผมจะเน่าเออ แล้วน่าจะ
พี่สุยอ่ะพี่จำรสชาติได้ใช่ไหมพี่นุ่น
อืม
พี่ลองดู ผมแกะได้แล้ว
อืมเหมือนเกิน
โอ้โหแกะได้แล้ว
แค่โปรไอ้บอมสองคนแหละบอมที่มอตะปูเลยนะนะ เขาก็ชวนมา
เห็นมันถ่ายรูปส่ง นานแล้วแต่ผมยังไม่ว่างผมตัดผมเลย จะใส่ได้ไหม ทีละนิดได้อยู่ หม้อดีๆมีไม่ไม่ใช้นะครับ มันไม่เท่ ต้องใส่อย่างนี้ อ่ะ
หมดไหม
หมดอยู่ครับ
โอ้
หมดเลยไปต้มให้มันสลบนะครับ โอเคครับ แล้วก็ คนๆมันให้มันแตกไป
มนุษย์เหรอ
รู้เจอไอ้ลงไฟละมึง ฮ่าตีก่อนตีก่อนเอานี่ดูอันนี้เองมึงเอาอีกอันหนึ่งมาแต่มันเป็นก้อนเฮียบลุยปลาเพลิงบอก
ใส่หมดเลยไหม
หมดเลยไม่ไม่ไม่บลึบ นั่นละ พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็รอไข่มันจับตัวไม่ต้องคนเยอะครับ ไป
แล้วก็เจือด
ปิดฝาครับ ยังร้อนอยู่เอ๊ะนั่นแหละ โอเค อ่า นี่
อุ้ย
อือบอกเลยแค่ซดแต่น้ำยังแซ่บเลยพี่ เดี๋ยวก่อนรอสักแป๊บหนึ่งค่อยเท ครับสุกี้ สุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวเออยังติด
โอ้โหควัน
โจ้สักตุ้มมาเจ
อืม
อันนี้สกันเลย สัตว์นี่เปรียบเลย <laughs> ไปคือโยม
เนื้ออยู่ล่างๆ
จูเดี๋ยวเราขอพวง
สดก้นหม้อ อืม น้ำยังแซ่บเลย โอ้ย หมอ จัดแล้ว อืม